ก็ลมมันเย็นอะครับ ก็ลมมันเย็นอะครับ <laughs> เธอจะจองพัดลมคนเดียวไม่ได้นะคะ ใครจะนอนกับเธอ เธอจะมาอ้าท้อง อ้าพุงใส่พัดลมคนเดียวไม่ได้นะคะ ให้คนอื่นบ้างสิคะคุณเธอ เธอจะเย็นไปไหนแล้วคะ คุณเธอ <laughs> คุณเธอจะยึดพัดลมคนเดียวไม่ได้นะเนี่ย โอ๊ย ตาเหลือก โอ๊ย ตาค้าง โอ๊ย กระดิกหาง โอ้โห จองพัดลมตัวดีคนเดียวเลย <laughs> พาตังมานอนพัดลมไหมลูก มาแล้ว ลิ้นห้อยแล้ว ว้าย ลิ้นห้อยแล้ว มา มา เร็ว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  มาอยู่พัดลมด่วนเลย โอ้ ตาย กินน้ำ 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 โอ้ย เอากินน้ำลูก กินน้ำ กินน้ำ เอ้ย นอนตาเหลือกแล้ว เออ <laughs> ก็มันเย็นนะครับ มันเย็นนะครับ อ่ะ มันเย็นนะครับ อ่ะ ดูสิ อ่ะ มันเย็นนะครับ ว้าย เอ้ย <laughs> อ่ะ มันเย็นนะครับ มันเย็นนะครับ มันเย็นอะ แหม จองเลยนะ จองพัดลมคนเดียวเลยนะคุณเธอ โอ้โห หน้าพัดลมมันเย็นนะสิ